ท้องพอง หายใจออกท้องแฟบ โอ
โอ
วันเดครุนัมชรณังวันเด
วันเดคุนังจรณังวันเด
สังสสิตาวามาสุขาวโบเท
สังสสิตาวามาสุขาวโวเท
เยเสเยเสสังสสิกายามาเน
เยเสเยเสสังสสิกายามาเน
สัมสารหาลาหาลาโมหชันติ
สันสาหาลาหาลาโมหาชันติ
อาปาบุบุชากาลัง
อาปาปูชากาลัง
สังชจักราสิทารินัง
สังสจักราสิทารินัง
สาหสสิตสัมเสตัง
สาหัสสิลสัมเสตัง
ประณมามิปตัญจลิง
ปานมามิปตัญจลิง
โอ
โอ
วางแขนข้างลำตัว สุริยะนมัสการเอง หายใจเข้าวาดมือพนมสูง หายใจออกล้าลมลงมา วางมือไว้ที่พื้น และวางหน้าผากชิดขา หายใจเข้ายืดแผ่นหลังส่วนล่างหายใจออกจับแน่น จตุรังคา หายใจเข้า สุนัขแหวก หายใจออก สุนัขแหวก ค้างท่าไว้ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ มองตรงไปด้านหน้าหาพื้นที่ระหว่างฝ่ามือ จิตไปท้องจำพร้อมยืดแผ่นหลังส่วนล่าง หายใจออกวางหน้าผากชิดขา หายใจเข้าวาดมือพนมสูง หายใจออกวางแขนข้างลำตัว หายใจเข้าวาดมือ พนมสูง หายใจออก วางหน้าผากชิดขา หายใจเข้ายืดแผ่นหลังส่วนล่างหายใจออกจำแม่น จตุรังคา หายใจเข้า สุนัขแหวก หายใจออก สุนัขแมว ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ มองตรงไปด้านหน้าหาพื้นที่ระหว่างฝ่ามือ จิตน้ำจำพร้อมยืดแผ่นหลังส่วนล่าง หายใจออกวางหน้าผาก หายใจเข้าวาดมือ พนมศอก หายใจออกวาง ข้างลำตัว หายใจเข้าวาดมือ พนมศอก หายใจออก วางหน้าผาก ชิดขา หายใจเข้ายืดแผ่นหลังส่วนล่างหายใจออกจับแป้ง จตุรังคา หายใจเข้า สุนัขแหลก หายใจออก สุนัขแหลก ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ มองตรงไปด้านหน้าหาพื้นที่ระหว่างฝ่ามือจิตน้ำจำพร้อมยืดแผ่นหลังส่วนล่าง หายใจออกวาง หน้าผากชิดขา หายใจเข้าวาดมือพนมศอก หายใจออกวาง ข้างลำตัวใช้ข้าง หายใจเข้างอ วาดมือ พนมศอก หายใจออก วางหน้าผาก ชิดขา หายใจเข้ายืดแผ่นหลังส่วนล่างหายใจออกจับแม่ จตุรังคา หายใจเข้า สุนัขแหลก หายใจออก สุนัขแหลก หายใจเข้ายกขาขวา มาไว้ด้านหน้าระหว่าง พร้อมดันลำตัวขึ้น สู่วิลัคตา หายใจออก งอศอก จตุรังคา หายใจเข้า สุนัขแหลก หายใจออก สุนัขแหลก หายใจเข้ายกขาซ้าย มาไว้ด้านหน้าระหว่าง พร้อมดันลำตัวขึ้น สู่วิลัคตา หายใจออก งอศอก จตุลังคา หายใจเข้า สุนัขแหวก หายใจออก สุนัขแหวก ทำท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ มองตรงไปด้านหน้าหาพื้นที่ระหว่างฝ่ามือจิกกระทบจ้ำพร้อมยืดแผ่นหลังส่วนล่าง หายใจออกวาง หน้าผากชิด หายใจเข้างอเข่า วาดมือพนมทรง หายใจออก วางแขนข้าง หายใจเข้างอเข่า วาดมือ พนมทรง หายใจออก วางหน้าผาก ชิด หายใจเข้ายืดแผ่นหลังส่วนล่างหายใจออกจำเด้ จตุลังคา หายใจเข้า สุนัขแหวก หายใจออก สุนัขแหวก หายใจเข้ายกขา มาไว้ด้านหน้าระหว่าง พร้อมดันลำตัวขึ้น สู่วิลัคตาสนะ หายใจออก งอศอก จตุลังคา หายใจเข้า สุนัข หายใจออก สุนัขแหวก หายใจเข้ายกขาซ้าย มาไว้ด้านหน้าระหว่าง พร้อมดันลำตัวขึ้น สู่วิลัคตาสนะ หายใจออก งอศอก จตุลังคา หายใจเข้า สุนัขแหวก หายใจออก สุนัขแหวก ค้างท่าไว้ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ มองตรงไปด้านหน้าหาพื้นที่ระหว่างฝ่า จิตจำพร้อมยืดแผ่นหลังส่วนล่าง หายใจออกวางหน้าผากชิด หายใจเข้างอเข่า วาดมือพนมสูง หายใจออกวาง ข้างลำตัวเบา หายใจเข้างอไหล่ วาดมือ พนมสูง หายใจออกวางหน้าผาก จิกค่ะ หายใจเข้ายืดแผ่นหลังส่วนล่างหายใจออกจำแป๊ะ จตุลังคา หายใจเข้า สุนัขแหวก หายใจออก สุนัขแหวก หายใจเข้ายกขาขวา มาไว้ด้านหน้าระหว่าง พร้อมดันลำตัวขึ้น สู่วิลัปตาสนะ หายใจออก งอศอก จตุลังคา หายใจเข้า สุนัขแหวก หายใจออก สุนัขแหวก หายใจเข้ายกขาซ้าย มาไว้ด้านหน้าระหว่าง พร้อมดันลำตัวขึ้น สู่วิลัปตาสนะ หายใจออก งอศอก จตุลังคา หายใจเข้า สุนัขแหวก หายใจออก สุนัขแหวก ทำท่าวานิ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ มองตรงไปด้านหน้าหาพื้นที่ระหว่างฝ่ามือจิตทับจำพร้อมยืดแผ่นหลังส่วนล่าง หายใจออกวางหน้าผากชิด หายใจเข้างอเข่า วาดมือพนมชิด หายใจออก วางแขนข้างลำตัวค่ะให้ตัวเอง งดงามไหมคะ
งาม
อาจารย์ขอเช็คแป๊บนะ
ค่ะ ได้